สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สุดทน เอ็ม บุษราคัมเผยแชทปริศนาตามไม่เลิก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ต้องปวดหัวกุมขมับสำหรับ เอ็ม บุษราคัมทายาทคนโตของศิลปินตลกรุ่นใหญ่หม่ำเพ็ชรทายวงษ์คำเหลาหรือหม่ำจ๊กมกโดยล่าสุดเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่ อินสตาแกรม สตอรี่ส่วนตัวแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆซึ่งเผยให้เห็นข้อความ ไดเรก เมสเสจ จากเกรียนคีย์บอร์ดรายหนึ่งที่ส่งเข้ามาต่อว่าเธอและลูกๆด้วยถ้อยคำรุนแรงอาทิอีตลกหาเงินเองหรือก่อพ่อแดกไฮโซปลาแดกและอีกมากมายหลายอย่างซึ่งในขณะที่สาวเอ็ม บุษราคัมได้เขียนแคปชั่นความในใจแนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยเช่นกันว่าความพยายามเป็นเลิศบล็อกแล้วก็สร้างแอคใหม่สร้างเก่งบล็อก ไอ จี ตามไปเฟซสุดซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มีแฟนคลับของเจ้าตัวที่ทราบข่าวเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยพูดถึงความอดทนของเอ็ม บุษราคัมที่มีต่อเกรียนคีย์บอร์ดรายนี้ในทำนองที่ว่าอันคนที่พี่เอ็มลงว่าทักมาด่าเขาน่าจะป่วยจิตมากๆพี่เอ็มไม่โต้ตอบมีความอดทนสูงมากๆค่ะก่อนจะได้รับคำตอบกลับแบบสั้นๆแต่ได้ใจความว่าชินเบื่อที่จะรบกับคนบ้ามากกว่าค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ